สวัสดีค่ะป๊าป๊าเบบี้เกน
เฮ้ยมีเรื่องน่าตื่นเต้นค่ะสวัสดีค่ะแบบพ่ออินนะคะกับน้องเกล็นนะคะแม่แอนถ่ายกล้องนะฮะ
สวัสดีค่ะ อ่า ใช
วันนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นค่ะ
่ อะไรคะป๊าป๊า
ที่บ้านใหม่เราเนี่ยข้างหน้าบ้านจะมีน้ำพุอันนี้เนาะน้ำตกน้ำพุเนี่ยนะแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นต้นไม้นะซึ่งไม่น่าเชื่อค่ะมีนกค่ะ
จะมีน้ำตกอันนี้ มีต้นไม้อยู่
<laughs> นกมาทำรังนี่จะสังเกตนี่
มาทำรัง ปกตินกมันจะทำรังกับกิ่งไม้แห้งๆปะ
ก็มันก็คีบ
แบบต้นไม้กิ่งไม้อะไรเงี้ย
ไม่คือมันกิ่งไม้เนี่ยมันก็คีบไอไปแบบบินมาโฉบแล้วก็คีบออกมาทำรังใช่ไหมเนี่ยจะเห็นได้ว่าตรงนี้มีหางโดอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมใครเห็นบ้าง มันจะเห็นยากนิดนึงเนาะ
เนี่ยสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยเดี๋ยวให้ตากล้องช่วยวงไว้หน่อยเนาะ
เราขึ้นไปดูมุมสูงดีไหมมาม่าขึ้นไปถ่ายมุมสูงสิ มันจะเห็นไหมมาม่าอย่าตกมานะคะ เห็นไหมมุมสูงเห็นอะไรไหม
นี่
ฮะ มันกกอยู่เหรอวางไข่เหรอ
มีนกอยู่ คือหมามาตาไม่ดีว่ะ
เห็นหางมันไหมอ่ะ
มีนกอยู่เนี่ยกกไข่อยู่ค่ะ
อ๋อ
จริงๆด้วยนะ ป๊าป๊าตามตำราเขาบอกว่าถ้านกมาวางไข่กกไข่ที่บ้าน
เราต้องแทงหวยค่ะ
ใช่เราจะถูกหวย
<laughs> แล้วซื้อลอตเตอรี่แล้ววันนี้แน่นอนเลย
เออ
โอ้ไม่รู้กี่ฟองเนาะ
นะคะ ไม่รู้เลยแต่ว่าเราก็ไม่อยากยุ่งมัน
แล้วมันถ้ามันเกิดบ้านนี้มันจะอยู่บ้านนี้ตลอดเปล่าอ่ะ ป๊าป๊าจะได้เตรียมตัวเก็บค่าเช่ามัน
ไม่รู้ ไม่ใช่
<laughs>
คือต้องบอกก่อนเลยว่าที่เรารู้เนี่ยแม่บ้านบอกว่ารดน้ำตรงนี้จะรดน้ำต้นไม้ทุกวันนะ
แล้วนกมันบินหนีไปอ่ะ
แล้วพอ รดเสร็จมันก็จะสะดุ้งสะดุ้งนิดนึงแต่มันก็ยังอยู่อะไรประมาณนี้เขาก็เลยแบบปีนขึ้นมาดู
แสดงว่ามันช่วงกดไข่ของมัน
ใช่ เนาะอันนี้
ก็ถือว่าเป็นบ้านเราเนี่ยร่มเย็นแล้วกันเนาะเป็นมงคลแล้วกันสิริมงคลเนาะ
อืม ใช่เอางี้แล้วกันเราก็จะปล่อยเราก็จะไม่รบกวนมันช่วงนี้ก็จะรดน้ำแค่ฝั่งด้านนู้นไปก่อนอะไรเงี้ย
ก็ แค่ฝั่งหนึ่ง ฝั่งด้านนู้นอย่างเดียวเราก็จะไม่
แล้วสรุปต้นไม้เราก็จะตายหมด
เป็นไรหรอกให้ชีวิตสำคัญกว่าต้นไม้ตายเดี๋ยว
ใช้ชีวิตเนาะ
ปลูกใหม่ได้แต่ว่านกเนี่ยเขาวางไข่ไปแล้วไงแม่ลูกอ่ะเนาะ
อือฮะเนี่ย
เห็นหรือเปล่าเนี่ย
เห็นเห็นเห็น
อุ้ยบินตกใจหมดเลย โอ้ เห็นนกไหมโอ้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 เบบี้เกนแอนเบบี้เกนก็ตกใจ <laughs> เบบี้เกนตกใจร้องไห้เลย
เมื่อกี้แบบปลาสะดุ้งหรือเปล่า
ก็สะดุ้งไง
อ๋อ
ลูกก็เลยสะดุ้งไปด้วยบินไปแล้วใช่ไหม
อ๋อ ใช
นก่อะไรอ่ะแอน
ไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวเราขอซ่อมซูมดู
ดูไข่มันสิ อย่าไป
นี่มีไข่จริงๆด้วย
มาเรารบกวนมันเยอะไปแล้ว ฟักหรือยังอ่ะ
ยัง
ดูภาพมาแล้วมี2ฟองเนาะน่าจะเห็น่กันน่ากินมากเลยอ่ะไม่ใช่
ใช ไม่ใช่จะบอกว่าไข่มันเหมือนไข่นกกระทาเลย
ไม่ใช่นะฮะ เฮ้ยเหรอไข่นกกระทาที่เป็นพันธุ์อะไรพันธุ์กระทาเหรอนกกระทา
คือฟองอ่ะ ไม่รู้คือฟองเท่าๆไข่นกกระทาเลยนะแล้วก็ลายเหมือนกัน
แต่เมื่อกี้แม่บ้านบอกว่าเป็นนกเขานะคะ
หรอ
นกเขา
ก
บินข้ามเขา
ู ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ของเราเราอย่าแลมองใช่ไหม
<laughs>
จุ๊บตัวเมียตีผีพับพับตัวผู้ขานรับจูกรูจูกรู จุกรูจุกรู
ดูหน้าลูกก่อนงงว่าป๊าเป็นไรวะแต่เช้าเลยนะ
อะไรเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยลูกนกเนี่ยฮะ
อือ
มีลูกนกมา ลูกนกจะเกิดบ้านเราเหรอเป็นสิ่งที่ดีนะ
อืม อืม
อ่ะเดี๋ยวให้ชีวิตมันเกิดขึ้นมาแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันบินหรือมันอะไรถ้าเราสังเกตเห็นเราถ่ายคลิปให้ดูกันอีกนะ
ใช่ค่ะ อ่าเมื่อกี้กลัวมันไปแล้วมันไม่กลับจังเลยป๊าป๊า
กราบมันห่วงลูกมันอยู่
ใช่แต่ว่า
ถ้ามันไม่กลับต้องโทษออกมาแหละทำมันตกใจ อ่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ
เออ บ๊ายบายค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย